กองทัพออกปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งมีน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรเสียหายอย่างหนักพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ สั่งการให้กองเรือยุทธการจัดชุดปฏิบัติการจากหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ หรือมนุษย์กบ และหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน จัดยานรบสะเทินน้ำสะเทินบก ให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ทั้งการลำเลียงประชาชนและทรัพย์สิน ออกจากพื้นที่ประสบภัยและพื้นที่เสี่ยง รวมทั้งให้หน่วยเฉพาะกิจเรือผลักดันน้ำกองทัพเรือจัดเรือผลักดันน้ำ 20 ลำ ติดตั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำท่วมขังให้ลงสู่แม่น้ำโขง โดยกำลังพลชุดแรกจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการประกอบด้วย ชุดควบคุมและสนับสนุนและชุดปฏิบัติการพิเศษ พร้อมยางท้องแข็งและเรือยางยุทธวิธี ได้ถูกลำเลียงโดยเครื่องบินลำเลียงแบบ 4130 ของกองทัพอากาศ ออกเดินทางจากสนามบินอู่ตะเภาไปยังจังหวัดเชียงรายในช่วงบ่ายวันที่ 11 กันยายน ผู้บัญชาการทหารเรือยังได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติเชิงรุกทั้งด้านองค์บุคคล องค์วัตถุ และองค์ยุทธวิธี เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้ทันที โดยบูรณาการและประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 3 ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและติดตามสถานการณ์อุทกภัย รวมทั้งเข้าร่วมประชุมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบูรณาการในการเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ด้านกองทัพอากาศส่งเฮลิคอปเตอร์แบบ EC-725 จากหน่วยบิน 2033 ซึ่งประจำการอยู่ที่กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ ลำเลียงเสบียงและของใช้จำเป็นเข้าช่วยเหลือประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอย่างเร่งด่วน เนื่องจากเส้นทางทางบกถูกกระแสน้ำตัดขาดไม่สามารถออกจากพื้นที่พักอาศัยได้ โดยกองทัพอากาศได้ประยุกต์ใช้ขีดความสามารถในทุกมิติเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเต็มกำลังความสามารถพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดลงพื้นที่ร่วมปฏิบัติการอพยพประชาชนกว่า 800 คนในหมู่บ้านปิยพรอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นที่ที่ถูกน้ำท่วมเสียหายอย่างหนักรวมทั้งแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่มช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในเบื้องต้นทั้งนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยพร้อมรถยนต์ตรวจการเรือท้องแบนและรถบรรทุกขนาดเล็กลงพื้นที่ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายขนย้ายผู้สูงอายุเด็กและสิ่งของมีค่าออกไปยังพื้นที่ปลอดภัย